กับแป้งมามันได้อย่างนี้
สบายดีพี่น้องสบายดีเบิดทุกผู้ทุกคนเด้อสมองสบอน
กับแป้งกันมาตอนใด
ที่เข้ามารับชมส่องสาวบัวไลสวัสดี เอฟ ซี ว่าฟังไทยฟังลาวหรือว่าอยู่ต่างประเทศ
สวัสดีพี่น้อง
ยินดีต้อนรับพี่น้องเข้าสู่ส่องสาวบัวไล
ใส่กับแป้งนะเบิร์ด เฮ้ย
พี่น้อง
เฮ้ย
มื้อนี้
เฮ้ย
น้องจารวีมาเล่นนำพี่น้องเอ้ย มาเล่นอยู่เฮือนพี่ดาย
แป้งกับแป้งกับแป้ง
เพิ่น เพิ่นนอนหากระตื่น เพิ่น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  นอนหากระตื่นพี่น้องเอ้ย อายเอ้ย
น้องจิโยดโป๊ะมาน่ะ ฮะ กองคนคนโอ้ยเป็นกอง จะให้ดีเลย
ที่หายได้พู
มันหายเลยค่ะ
เอาอ่ะ ถ้าแต่นานๆถ้าแต่แล้วลำหน้ายังบ่ทันได้เอามาจากเถื่อพี่น้อง หากะสิเอามา เฮาก็บ่ค่อยมีเวลาไปพี่น้องเอ้ย
ยังนัว
อืม เพิ่นเพิ่นเบิ่งซ้ายซ้ายอีหยังนี่
กินอะไรเนาะ
ถ้าพูดนะพัก
ยังมัน
พากันกินอีกได้พี่น้องเอ้ย ทางไหนพากันกินเหมียง
นั่งตั้มเหตุไม่ให้
กินเมียงกินเมียงทางนี้นะ
นั่งตั้มแล้วเนาะ
สบายดีปะลุงกินอย่างเดียว
โอ้ย
สบายดีปะลุงผาคนไหลก็แช่เอื้อยผู้ไล่เด้อ
สวัสดีป่ะลุง
โอ้ย
ช่างบ่ต่างเด้อ
กินเมียงมากันตอน
ช่างบ่ต่างเด้อปะลุง
ก่อนคำลงแรงเนาะ
ก่อนข้าวแรงๆ
พี่เจ้าสิไปทันอยู่ว่ามาแรง
<laughs> มีหมักเดือหมักกระทินพี่น้องหัวชิงไข่
สวนหญ้าก็อยู่ใกล้ๆนั่งแล้วละอ้อมก็เต
โอ้ยน้ำลายแตก แล้วก็น้ำไม้สม
เออ
ให้เด้อผู้ใจฉีดเด้อผู้ใจ
แจ่วปลาแดกพี่น้องเอ้ย
สวนหญ้าแล้วปุ่มไป
อืม แจ่ว
เดี๋ยวไปเด้อป่ะ
ปุ่มมา
ก็แจ่วปลาแดก
ลุงเลย อ่าแต่หมักเดือพ่อเนาะเดี๋ยว
ไปอันนี้แก
หมักเดือกินเรือเฮิงไประเบื่อได้เลย
ท่านเอียงขางเขา
นั่น
น้อยสุกน้อยสุกเนี่ย
ไปอีกลูก
น้ำไม้สม
หน่อไม้สมพ่อ
มาส่งนะดำดำจกออกมาขาวจ้ะ
อีแม่นี่
เฮาไปหาบ่เคยเห็นหน่อไม้สมเขาจะไปหาได้คือมีหน่อไม้สม
อืม น้ำไม้สมมันขาว
ทำไมข่าวด่ะ
อืม
อ้าวบ่ได้เห็ดบ่
กินเมียงพี่น้อง
เหนียวแซ่บ
กินเมียง
กระถินแล้วก็หมักเดือแล้วก็หน่อไม้สมเนาะ
อืม
มักเพชร
ปุ้ยแม่
เพชร
พอเจอนะพนบริกินเนี่ยแกงหน่อไม้ผมมากิน
ยาดี
ยาดีก็พอ
เมียง
ยาดีกับผม
อืมเจียงดังตุบมันพี่น้องหยำมัน บักเดือ
ไว้ลืมเมนูมาครบมาค้ามมาคือตัวใส่
อืม อืม อืมหมกขาม อืม
อืม
มันก็ยับขึ้น
มะขามหน่อย
แล้ว
อืม
ทำเลยแล้ว
นี่มักพริกก็มีหัวไช
เอา
อืม
ก็มี
อืม
ก็จะเอา
เกลือไม่
อืม
ไม่ไหม้แล้วมาห่อเนาะอันนี้
ชม กระถิน
มีทุกอย่างพี่น้อง
แจ่วหวาน
เอาใบใหม่มาห่อป่ะ
กินกับหน่อไม้สดแค่นะครับ
เรื่องใบมันเดียวเด้อ
บ่เสียกู
แค่
ไม่ต้องกล้วยเลย
อันนั้นเด้อ
ไม่ต้องกล้วยมา
ไม่ต้องกล้วยใบผู้บ่อึดแล้ว
ไม่ต้องกลัวเจ็บไม่ต้องกลัวมาลุงหยันหยันใจปากก็
ทั้งใบต้องกล้วยทั้งใบอันผู้ก็ยังเอามาเลยแล้วแถวหา
จะห่ออย่างเดียวหรอบ่
อืม
ไอ้สัตว์มันบ่ครบได้บ่
ลองทำกินเถอะหนึ่งกระแซบเลย
พริกนี่เฮ็ดบ่
อืม
แนวมันน่ะมันบ่ครบนะ
ลองเบิ่งกัน
บ่พริกมันได้บ่พริก
บ่เผ็ดนะ
ทักแน่ได้บ่บอกผิกบ่เผ็ดนะ
ซิมซิมซิม
อืม มาในแม่ยายกินเหมียง
โอ้ แล้วไปขายตลาดเพื่อมาพริกมาเพชรเพื่อเอาหอยซิมได้
อืม
เอาหนังต้องเถื่อน
ต้องให้ซิม
ซิมฟรีบ่คิดเงิน
อืม
มายามใดมีแต่กินพวกนี้
ต้องให้ซิม
เขาจะไปเกี่ยวหญ้าให้งู
อืม
อืมครบเครื่องไปเลยนะ
อืม
สมมาคามกับสมน้ำมันสมมาคาม
สมน้ำไม่สมสมมะขามไป
น้ำลายแตก มาเด้อมาเด้อ
อืม
น้ำลายแตกพี่น้อง พดโพแท้เนี่ยนะ
โควิดบ่ย่านย่านก็บ่ได้กิน
อืม
เป็นโควิดสิตายก่อน
จะไหนโควิดมานะ สิบ่ได้กิน
ไว้โควิดมาแล้ว
<laughs> เจยบ่แค่ดอกเจย
ไม่ค่อย
<laughs> ยังเว้าบ่ได้ แค่
แค่แม็กแค่แม็กเหรอ
กินหมักเดือมันอยากแค่น
อืม
<laughs> จอกได้ลูก
กินหมักเดือกก็ได้แค่
ลบลบตำเมียงเนาะ
อืม
เพราะไม่ถูก
อื ม
ไม่ค่อยถูก
ตำเมียงหัวขา ที่จะขา
อืมทำหนึ่งมันยุบ
ตำเมียงหัวขาว่าจะใคร
แล้ว
เอาใบหมักยมยุบ
อืม เด้ใบมังยมหักก็มี
เอาไว้บางย่อมน้ำมาห่อมาแต่
โอ้กู <laughs> ปลาเถอะสูงตามเหมือนไม้จังดักตบมันหนึ่งพี่น้องเอ้ย
ได้แล้ว
หัวเจยชูงเด้
เพื่อนจิ เพื่อนจิฮักซั่นเลยแหละ
อืม
อื
ก็เลยว่าเป็นอะไรเป็นอะไรใหม่
ม
ลองลองเบิ่ง
ลองบ่หัวแตก
เมียงบ้านเฮาแซ่บเด้อ
อืม
อืม
เมียงบ้านเฮาแซ่บพี่น้อง หากินง่ายบ่ต้องซื้อต้องแลกบ่ต้องขายบ่ต้องหยังกันเลย ไปหาเอาในต้นเลย
สบายดีปาลูมาก็เลยกระแสส่องแม่บ่ได้เด้อขอคุยแบบเด้อปาลุง
จะม่วนวะ
อืม
อย่าลืม จะม่วนเอา
เจอจำแจ๊ะๆสมเฉย
อยู่เอา
กิน กินแบบนี้เลยบ่มีสม
แบบเค้ก
อืม อืม ตามด้วยหน่อสมลงไปอีกเนาะ เขาจะไปหาได้หน่อสม
มันก็บ่ให้
พาพากันเห็ดได้ได้หน่อสมเห็ดได้เห็ดจังได้ก็เป็นหน่อสม
จากแล้ว
โอ้ยเห็ดจักแล้วก็แซ่น้ำเอือนก็ขันกระปุกเกลือ
อืม
แม่นบ่
เห็นน้ำจะคืนคืนหนึ่งบ่
อืม จะมาขัน
เห็นแต่เขาเจ้ากินหน่อไม้สมแต่เขาเจ้าเห็ดมาได้หน่อไม้
ต้มมันน้ำเกลือใส่
ต้มน้ำเกลือใส่
มันจะบ่ดำ
เออ
อันนี้โคตรดำเลย
บ่เป็นผมบ่นะคือหยุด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 
จกออกมาข้างในไปว่ะ
บ่
ขาวจั๊วะ
ยัง อืมนั่น ยัง
อือหือ
อืม น้ำลายแตกเจือๆเลยพี่น้องเอ้ย
อืม
อืม นอนแล้วนะนะ นอนแล้วพี่น้อง นอนแล้ว หากระตื่นลงได้นอนต่อ เอาเอาเอาตื่นเนี่ย จึงด้วย
เป็นหนังเลย
ก็ถ่ายสินะเลยจิ้ว ไอ้บ่าวต้าเอาผิดอัน
เอ้ยแต่สั่งยิ้มอีกได้พี่น้องยิ้ม ยิ้มอีกได้ โอ้ย มาเล่น มาเล่นผัดมานอนมานอนเลย อืม มาเล่นผัดมานอนวะ
เกี่ยวอยู่หน้าเด้
แต่สั่ง
เกี่ยวในตะกร้าเด้
อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ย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 
วายยังไม่นะ
ออกครับออก
ว่า
น้องสิไหน
หมาเห่าก็ตื่นไก่ขันก็ตื่น ดูดี
โอ้ดี ใหญ่เลยได้พี่น้องแบบมาบัดนี้ใหญ่เลย เริ่มเห็นหุงหูก็ดีเลย
นมก็ใกล้สิเบิด
อืมนมก็ใกล้สิเบิดเดี๋ยวจ้ะ
ว้า
พ่อก็บ่ได้แล่นตลาด
กินน้องแรกมาให้
พ่อก็เศร้าแล่นตลาดเด้อจ้ะ
มากไม่
โยดีๆลูก
ตัวนิ้วใช่ช่องหมาไม่ได้ช่องหมา
มันมาใหม่
เอามาใช้
เก็บมาเอง
รับต่อพี่น้องเอ้ย
เที่ยวกระเด็ดแล้วบ่
สวัสดีค่ะ
รับต่อรับต่อ บัดหมาเห่าผัดนี่ไอ้นั่น หมาเห่าผัดตื่น ตื่นขึ้นมาจะว่าได้ได้สินะ บางคนเล็กน้อยหูดี นั่นนั่นยกขยกอีก
ผู้ดีใช่ไหม
อืม อืม
เจอเองกิน แซ่บเวอร์
เสียว
กินอิ่มได้
จึงด้วยฮะเพิ่นเพิ่นเพิ่นจึงด้วยฮะ มันปฏิหาย
ที่เขาเลี้ยวหาแล้ว
เยอะนี่นะ
ไอ้ก้อยลูกละก้อยบัดนี้
นอนถึงหมดแต่ก่อน
อืมทางน่ะ
อิ่มไป
อิ่มเลย ออกไฟออกมันเลยบัดนี้
ไอ้ตำลังกะ
อย่ายุแห้งได้น้อง
เซินขึ้นเทือน เซินเอา
ว่าเวียดไปเวียดมา กระโปรงใส่กระโปรงเงิน อืม มันหมักอู่นั่นนี่มาจักเนาะ
ได้ อืม อืมลูกแล้วบ้านลูกแล้ว
ห้ามห้ามอย่าเฮ็ดลูกไอ้ก้อย
นอนบ่ทันอิ่ม
ไอ้ เอามาก้อยมาก้อย
เจ้ามันลูกลูกเลยลูกแม่
ก้อยก้อย
เดี๋ยวเดี๋ยว
อืม อืม
กายลงไปเลยได้บ้านเจ็บกายตีนกายลงเลย
เออ ดุดแหละ
ดึงขึ้นไปได้
อืม
นอนนะแม่อยู่
เกลน่ะเป็นก้อยลายนั่น มันหักออกได้
ต้น
แต่บอกก้อยขุนโหด
บ่บ่เป็นหยังตาจะไม่อีก
อืมก้อยขุนโหดเขา มันมันมันโหด
ไอ้เย็นไม่ยังมาขุนๆมาจางบ่กิน
อืม
ก้อยจางบ่กิน เฮาใส่ช่องบวงใส่อันสีอ่อนมันบ่กิน
เขาเดี๋ยวนี้มีแต่บวงเดียวท
อืม
หมักหมักขุนจัก
คือมันมันมากินมันมันเนี่ยนะมาคนโคตรคือแม่
อืม
โอ้ยกินน้ำมัน
โอเคพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามสองสาวบัวไลเด้อพี่น้องอยู่ดีแม่มุตกุทุกคน คลิปหน้าพ่อกันใหม่เด้อพี่น้องเด้อ
ช่องเบาตานี่เด้อปลาลูก
ฝากสองบาตะนำเด้อพี่น้อง อยู่ดีไม่แห้งมุตกุทุกคนจักได้ใช้บาตะนะ โอ้บาตะไอ้โห
หากันลงคลิปแล้วฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เด้อป้าลุงหน่อยถึงหนึ่งพัน sub ไว้เนาะ
หนึ่งพันสับไวๆตอนนี้ก็ได้ก็ได้แปดร้อยปลาย
มาก็ได้แปดร้อยไป
อืม